สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบปลายภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
โจทย์ข้อห้านะครับบอกว่าอสมการในข้อใดมีคำตอบต่างจากอสมการอื่นนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเลี่ยงไม่ได้นะครับก็คือเราจะต้องหาคำตอบของอสมการนะครับจากทั้งสี่ตัวเลือกนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกัน นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับหลักในการทำก็คือเราแค่เช็คสามตัวใดๆนะครับ นะครับถ้าเราพบว่าสามตัวใดๆมีสองตัวที่มันได้คำตอบเดียวกันนะครับอีกตัวหนึ่งที่ได้คำตอบแตกต่างกัน ก็คือให้ตอบตัวนั้นไปเลยนะครับเอาเราลองมาเช็คข้อกอไก่ก่อนกันละกันนะครับ กอไก่นะครับเรามีอยู่ว่าเศษหนึ่งส่วนสอง x บวกสามน้อยกว่าสามคูณอยู่กับสองส่วนสาม x บวกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเอาสามคูณกระจายเข้าไปนะครับฝั่งขวามือ ก็จะได้นะครับ เอ่อ สอง x บวกสามนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือก็คือ x บวกสาม เสร็จแล้วเราย้ายสองขึ้นไปคูณนะครับจะได้เป็นสอง สามหลังจากที่เอาสามคูณเข้าไปแล้วนะครับก็จะกลายเป็น สอง x บวกสาม เสร็จแล้วแก้สมการนะครับ เราก็สี่นะครับ สองคูณกระจายเข้าไปได้ สี่ x นะครับบวกหกนะครับเสร็จแล้วเอาย้าย x มาฝั่งขวามือนะครับ สี่ x ลบ x ก็จะเหลือ สาม x นะครับ มากกว่านะครับย้ายหกลบหกนะครับไปฝั่งซ้ายมือนะครับบวกหกย้ายไปฝั่งซ้ายมือก็กลายเป็นลบหกลบหกบวกสามก็ได้ลบสามนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้คำตอบว่า x นะครับมากกว่าลบหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นคำตอบของอสมการกอไก่ เสร็จแล้วเรามาดูขอไข่นะครับขอไข่ก็คือ หลักในการทำนะครับก็คือหาคอรนอนะครับ ก็จะได้ว่าคอรนอของมันคือสิบสี่นะครับเสร็จแล้วก็ สอง x x ส่วนเจ็ดก็คือ สอง x ส่วนสิบสี่นะครับ ลบเก้านะครับน้อยกว่าลบเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ วิธีการทำก็คือย้ายสิบสี่ขึ้นไปคูณนะครับสิบสี่คูณตลอดนะครับไม่มีผลต่อทิศของอสมการนะครับ เพราะนั้นก็ได้เป็น สอง x ลบเก้าน้อยกว่าลบสิบสี่ส่วนสองก็คือเจ็ดนะครับเพราะนั้นได้ สอง x ลบเก้าน้อยกว่าเจ็ดน้อยกว่าลบเจ็ดนะครับย้ายลบเก้ามาฝั่งขวามือก็ได้เป็นบวกเก้านะครับก็จะได้เป็น สอง x นะครับ น้อยกว่าสองนะครับเพราะฉะนั้นก็คือได้ว่า x น้อยกว่าหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นคำตอบ ของข้อขอไข่นะครับ เสร็จแล้วเรามาเช็คข้อคอควายนะครับคอควายก็คือเราจะต้องคูณกระจายนะครับคูณกระจายเข้าไปทั้งสองวงเล็บนะครับเพราะนั้นเราก็ลองคูณดูเลยนะครับได้ x กำลังสองนะครับใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลก็ได้ลบ x บวก สอง x นะครับได้บวก x ลบสองนะครับเสร็จแล้ว วงเล็บสองวงเล็บนี้คูณกันนะครับก็ได้บวกสามนะครับใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลนะครับได้ลบ สาม เอ็กซ์ บวกกับ x ก็ได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ นะครับลบ x คูณ x นะครับได้ลบ x กำลังสองมากกว่าศูนย์นะครับเพราะฉะนั้น x ก็จะตัด x กำลังสองก็จะตัดกับลบ x กำลังสองนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ x ลบ สอง เอ็กซ์ นะครับก็ได้เป็นลบ x นะครับลบสองบวกสามก็ได้เป็น บวกหนึ่งนะครับมากกว่าศูนย์เพราะนั้นก็จะได้ว่า x นะครับไล่ลบ x มาฝั่งขวามือก็ได้ x น้อยกว่าหนึ่งนะครับซึ่งสังเกตเห็นว่านะครับคำตอบของข้อคอควาย นะครับเหมือนกับคำตอบข้อขอไข่นะครับแล้วก็ข้อกอไก่แตกต่างจากพวกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคำตอบนะครับ ที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้ก็คือกอไก่นะครับ ข้ององูก็เช็คง่ายๆนะครับจะได้คำตอบเดียวกันกับข้อขอไข่แล้วก็ขอควายดังนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกกอไก่ครับ